สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปหยิบหนังสือภาษาไทย และแบบฝึกหัดพัฒนาภาษาไทยมากันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านหนังสือกันก่อนเลยนะคะ
เด็กๆเปิดหน้า 27 นะคะ เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณนุชเลยนะคะ ขอยไข่ไม่เอกไข่กอยไก่ไม่เอกไก่กอยไก่ไม่เอกไก่ จอยแจไม่โทแจ้ ไข่ไก่ ไก่แจ้ บรรทัดต่อไปเลยนะคะ จอจอไม่โทเจ้า ปอเปาไม่โทเป้า มออีมี ออาอายออุยุ ดอไอไดไม่โทได้9ปออีปี เจ้าเป้ามีอายุได้9ปี จอเจ้าไม่โทเจ้า ปอเปาไม่โทเป้า พออาภา ปออีปี ปออีติ ขอเอาเขาไม่โทเข้า ปอไอไป เจ้าเป้าพาปิติเข้าไป นอไอใน ปอปาไม่เอกป่า ลอละ มอเมาะ ในป่าละเมาะ ทอยทีไม่เอกที่ ขออูคู นออานา ออาอา สออูสัว ที่คูนาอาสัว ขอเอาเขา ปอไอไป จอเออเจอกอยไก่ไม่เอกไก่ จอยแจไม่โทแจ้ ตออูตัว ตออีเตียไม่โทเตี้ย 2 ตออูตัว เขาไปเจอไก่แจ้ ตัวเตี้ย2ตัว กอยไก่ไม่เอกไก่ ปอปลาไม่เอกปลา1 ตออูตัว ไก่ปลา1ตัว รอเอและ ขอยไข่ไม่เอกไข่ กอยไก่ไม่เอกไก่ 9 มอไอใบ และไข่ไก่9ใบ ปอยปิ ตอยติ ดอยดี จอยใจ จออาจะ นออำนำ ปิติดีใจจะนำ ขอไข่ไม่เอกไข่ กอยไก่ไม่เอกไก่ ปอไอไป หอยหายไม่โทให้ ปอปลาไม่โทป้า ปออุปุไม่ตีปุ ไข่ไก่ไปให้ป้าปุ จอจอไม่โทเจ้า ปอปาไม่โทเป้า ก็รอไอไลไม่เอกไร่ กอยไก่ไม่เอกไก่ ปออาปาไม่เอกป่า ปอไอไป เจ้าเป้าไล่ ไก่ป่าไป ปออีปิ ตออีติ นออำนำ ขอไอไข่ไม่เอกไข่ กอยไก่ไม่เอกไก่ 3 บอไอใบ ปิตินำไข่ไก่3ใบ ปอไอไป หอยหายไม่โทรให้ ปอปลาไม่โทรป้า ปออุปุไม่ตีปุ ไปให้ป้าปุ ปอปลาไม่โทรป้า ปออุปุไม่ตีปุ มอไอไม่ไม่เอกไม่ พออพอ จอไอใจ ป้าปุไม่พอใจ ดออุดุ วอวาไม่เอกว่า ทอมทำมอไอไมปอไอไปอเอาเอาขอไอไข่ไม่เอกไข่กอไอไก่ไม่เอกไก่มออามาดุว่าทำไมไปเอาไข่ไก่มา มอไอแม่ไม่เอกแม่ กอยไก่ไม่เอกไก่จอยแจไม่โทแจ้จออาจะสออีเสียจอยใจนออนะ แม่ไก่แจ้จะเสียใจนะ เอาละค่ะเด็กๆไปหยิบหนังสือพัฒนาภาษาไทยมานะคะแล้วมารอครูนุชกันนะคะเด็กๆเปิดหนังสือหน้า29กันนะคะเหมือนเดิมค่ะเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคเรามาดูก่อนนะคะเขามีคำอะไรมาให้เด็กๆบ้าง เขามีคำว่าทออือถือ ยออือนอยืนกอรออางอกลางคออือนอคืนกลางคืนหอนออ่างงอหนังสออือสือหนังสือกอแองอแกงจออือดอจืดแกงจืดมาดูข้อหนึ่งกันก่อนนะคะชออ่านอฉันออ่านออ่านไม่เอกอ่านทออุกอทุกวออ่านอวันฉันอ่านทุกวันข้อ2ค่ะดอเอะไม่ตะคูกอเด็กดออีดีชออวยยอชวนไม่เอกช่วยขอองอของหอยหายไม่โทรให้คออุนอคุณคอรออูครูเด็กดีช่วยของให้คุณครู ข้อ3ค่ะนออากอนักรอเอียนอเรียนกอรอโองอตรงพอเพื่อไม่เอกเพื่อคอเอาคาวรอโอพอลบทอโองอทงชออาตออีชาตินักเรียนตรงเพื่อเคารพธงชาติเอ๊ะได้กันหรือยังคะนอองอนอไม่โทน้องชออบอชอบรออะบอรับปอรออะประทออานอทานน้องชอบรับประทานชออะนอฉันหอเอะไม่ต้องคูนอเห็นดออัวงอดวงดออาวอดาวนอไอในตออนอตอนฉันเห็นดวงดาวในตอน คุณนุชอ่านเลยนะคะฉันอ่านอะไรทุกวันนะ อ่านหนังสือเด็กเติมคำว่าหนังสือเลยค่ะ ข้อ2ค่ะเด็กดีช่วย ทำอะไรนะของให้คุณครูถือค่ะเด็กๆเขาช่วยถือของให้คุณครูนะคะ ถออือถือค่ะ ข้อ3ค่ะนักเรียน ยืนตรง ต่อไปค่ะยืนนักเรียนยืนตรงเพื่อเคารพธงชาติข้อ4ค่ะน้องชอบรับประทาน อะไรคะแกงจืด และข้อสุดท้ายค่ะเหลือคำว่า กลางคืนเด็กเติมคำว่ากลางคืนนะคะฉันเห็นดวงดาวในตอน กลางคืน อ้าวยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะเด็กๆยังมีแบบฝึกหัดหน้า30เลยนะคะเด็กๆเขียนชื่อรอไว้ก่อนเลยนะคะเดี๋ยวครูนุชจะเปิดหน้า30มาหาเด็กๆนะคะเด็กเปิดหน้า30เลยค่ะเขียนคำในช่องว่างให้ถูกต้องและอ่านประโยคนะคะมาดูกันว่าเขามีคำอะไรมาให้เด็กๆบ้างเขามีคำว่าหอนออึ่งงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งขออึนอขืนไม่โทขึ้นคออีดอคิดทออึงอถึงคิดถึงออึดออึดออะดออัดอึดอัดออึงออึงไม่เอกอึงออางออางไม่เอกอางอึงอ่าง มาดูก่อนนะคะชออาวอชาวสออวนอสวนชอใช้ไม่โทใช้รออีงอลิงตอโอนอตนไม่โทต้นมออะมะพอรออาวอพราวไม่โทพราวต้นมะพร้าวเอ๊ะชาวสวนใช้ลิงต้นมะพร้าวมาดูข้อต่อไปก่อนค่ะ พอยพีไม่เอกพี่สอบอสอบดอยใดไม่โทได้ทอยทีไม่เอกที่พี่สอบได้ที่ เฮที่เท่าไหร่เนาะชออานอฉันขออู่นอคุณตออาตารอเอและขออู่นอคุณยออายอยายฉันคุณตาและคุณยายเอ๊ะเติมอะไรดีเนาะวอเอเวรอลาฟอโอนอฝนตออกกอตก เวลาฝนตกชออานอฉันดอไอใดไม่โทได้ยออีนอยินสอเอียงอเสียง อะไรไม่รู้รอองอรอไม่โทร้องเวลาฝนตกฉันได้ยินเสียง ร้อง ต่อไปค่ะชออ่านอฉันรออูรูไม่โทรู้สออึกกอสึกมอเออเมื่อไม่เอกเมื่อออาอากออาสอกาดรออนอร้อนไม่โทร้อนมออากอมาก ฉันรู้สึกเมื่ออากาศร้อนมาก มาดู ข้อแรกเลยชาวสวนใช้ลิงต้นมะพร้าว ชาวสวนใช้ลิงทำไมนะคะขึ้นขออือนอขืนไม่โทขึ้น ต่อไปพี่สอบได้ที่ ได้ยินหนอนที่หนึ่ง หอ นอ อือ ต่อไปฉันคุณตาและคุณยายฉันทำอะไรนะคิดถึงฉันคิดถึง ต่อไปเวลาฝนตกฉันได้ยินเสียง เสียงอะไรนะอึงอ่างออึงออึงไม่เอกอึง ออางออางไม่เอกอ่าง ต่อไปฉันรู้สึกเหลือคำเดียวค่ะอึดอัด เมื่ออากาศร้อนอ อึดออึด ออะเป็นไงคะเด็กๆได้อย่าลืมเขียนชื่อฉันมาให้คุณครูด้วยนะคะแล้วถ่ายรูปส่งให้คุณครูด้วยดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะบ๊ายบาย